เลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณ700กว่า800ใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่อง 1,800 2,000 2,500 ขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะเนาะราคาน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันแสดงมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับเรียกว่ายังเห็นมีดอกยางสภาพยางก็ยังดูดีต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณ3ปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ Facebook Marketplace นะครับก็มีช่องทางให้ท่านได้ติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้นะครับ มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับมีเห็นชื่อเห็นโปรไฟล์ผู้ขายเขานะครับก็เปิด Facebook ครับแล้วก็พิมพ์ search หาตามชื่อที่อยู่นี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอ ผู้ขายตัวจริงได้เลยครับ
Wow.
แหมนี่ถ้าไม่ติดว่าเมีย3ลูก6รถ5มอเตอร์ไซค์อีก2แล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย ใช้รถบ่อยๆใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิ 2-3 วันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับหม้อน้ำแบตเตอรี่นะหลักๆเบสิกเลยเนี่ยต้องตรวจสอบนะ